เทวดาที่เกี่ยวข้องกับคนเรามากที่สุดก็คือเทวดาบนสวรรค์ชั้นที่หนึ่งหรือชั้นจาตุมมหาราชิกา เพราะมีหน้าที่ดูแลโลกมนุษย์โดยตรง ประกอบด้วย หนึ่ง เทวดาประจำตัว ซึ่งมีทุกคน มากน้อยแล้วแต่บุญบารมีของคนนั้นๆ ถ้าหมั่นทำบุญทำทาน สวดมนต์นั่งสมาธิบ่อยๆ เทวดาจะมารักษาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สอง เทวดารักษาสถานที่ เช่น บ้านเรือนไร่นาป่าเขา พระภูมิเจ้าที่ เทวดารักษาตามวัดและพระธาตุเจดีย์ สาม เทวดารักษาวัตถุสิ่งของเครื่องใช้ เช่น พระเครื่อง วัตถุมงคล วัตถุโบราณ รถยนต์เรือ และสัตว์ที่มีคุณ เช่นช้างม้า สี่ รุกขเทวดาที่อาศัยอยู่ในต้นไม้ใหญ่ เช่นต้นตะเคียน ต้นพิกุล ต้นไทร ต้นโพ หรือไม้ที่มีอายุยืน ไม้ที่มีแก่น เทวดาเหล่านี้มีฤทธิ์ดลบันดาลให้คุณให้โทษกับเราได้ ถ้าใครปฏิบัติถูกต้องมักจะร่มเย็นเป็นสุข ใครลบหลู่ดูหมิ่นทำไม่ถูกต้อง มักจะได้รับความเดือดร้อน